สวัสดีเพื่อนๆชาว RoV กันอีกครั้งนะครับผม โอเคครับ ก็กลับมากันอีกครั้งนะครับสำหรับ บิดูนรูน EP 2 ครับ ก็แน่นอนนะครับ วันนี้จะเป็น ตาของแบทแมนนะครับ
Belong in Arkham.
เราจะมาดูกันซิว่าถ้าเกิดแบทแมนไม่มีรูนเนี่ยยังจะเล่นได้อยู่หรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับ เราก็จะกดมาเป็นแบทแมน
Belong in Arkham.
ผมขอไปเป็น off แล้วกันนะครับ แล้วก็เราก็จะมาปรับรูนโอเคครับ เป็นรูนนี้อยู่แล้วนะครับ รูนศูนย์นะครับผม นี่ครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็จะเอารูนนี้ไปเลยนะครับผม ยืนยันเลยครับ ไปกันเลยดีกว่า ออกเป็นรองเท้าวิ่งเร็วมาครับ
I guess I'm not in Gotham anymore.
อัพภาค 2มาก่อนครับผม จะมาป่วนครับ เฮ้ยผมเจอเป็นโอเมนอะใช่ไหมตรงนู้นโอเมนน่าชัด รอเขาออกมา นี่ ไง เอาเฮ้ย เฮ้ย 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 เขาแรงกว่าผม ผมจะไม่บวก ผมจะไม่สู้ ผมว่าผมตายแน่ นั่นไงล่ะ <laughs> เดินไม่ออกเลย <laughs> เอ้ย อะไรครับเนี่ย ก่อน เอาเมนเดี๋ยวก่อน ผมก็ห้าวเกินนะเมื่อกี้ ยืนวัดกับเขา ตัวเราก็ไม่มีรูนสู้เขาก็ไม่ได้ โอ้โห ตีอย่างล้ำ ตีโคตรจะล้ำ เฮ้ย แพงไปหรือเปล่า เปลี่ยนเป็นแบบนี้
Shadows.
เฮ้ย ตกใจ โอ้โห เยอะน่า
An ally has been defeated.
Enemy has been defeated.
รับตังค์นิดหน่อย
An ally has been defeated.
ขอบคุณเลยล่ะ
Dragon and Slayer have appeared.
ไม่มีครับแบบแดง
Double kill.
เฮ้ย เฮ้ย แก๊กเรา double kill อ่ะ
Justice.
ผมเคยเล่นแก๊ก quad kill เลยนะ <laughs> ดูดเนี่ยดูดเขาในบ่อบ้านผมอะ โอ้โห เอาพลังแฝงมานี่ผมจะยิ่งจนหรือเปล่าก็ไม่นะก็ไม่นะ พลัง3อยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยข้างล่างข้างล่างไปแล้ว
An ally has been defeated.
หายตัวไปครับ เฮ้ยเขาโลนะเขาโลนะ
Double kill.
นี่ไงทำอะไรเราเมื่อกี้ได้ทำอะไรเราเฮ้ยสวย สวยเพื่อน ตายอยู่ดีนะครับ เอาเมนเอาเมนอยู่ไหน ไม่โดน ดึงมาดิ เอาดึงก็ไม่โดนอีก มีขำด้วย ไม่โดนอีกแล้ว อะไรวะ ฮะ อ๋อ เฮ้ยต้องโดนแล้วตอนนี้ นี่นะ เอาเฮ้ยเอาดิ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  ถอยก่อนถอยก่อน เข้ามาเข้ามาสิเข้ามาสิเข้ามาสิโอเมนเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ตูเลนมาไม่สู้ครับ เขาอันติทีผมตายเลยเนี่ยเขาอันติแน่ เขาอันติแน่ผมรู้ว่าเขาอันติแน่ ทั้งที่รู้ทั้งที่รู้ ไม่หรอกโอเมน นั่นไงล่ะ <laughs> เอ้ยทั้งที่รู้อะนะ โอ้โห โหเลนบนก็มา นี่ ฮะ เฮ้ยเพื่อนมาช่วยหน่อย เพื่อนมาช่วยหน่อยตาต้าก็ได้ใครก็ได้เอามันนี้เอามันนี้เอามันนี้ มันเหิมเกิมมันเหิมเกิมไอ้เนี่ยมันเหิมเกิม เฮ้ยตายละตาย ตีใส่คลิป ไม่ได้แดกไม่ได้แดก โอเมนเหิมเกิมเหรอเหิมเกิมเหรอ กูว่าเขารู้ว่าผมไม่มีรูนวะ ไม่มีรูนแต่มีเพื่อนนะเอาดิ กลัวที่ไหนมีเพื่อน เอา เอาดิเอาดิเอาดิ อย่าเข้าไปลำมั่วอย่าเข้าไปลำมั่วเพื่อนตายนะ
Watch yourself. Try me.
รอเยน่าก่อนครับ เยน่าเราจะตีมันนะ ตีมันนะเยน่าเฮ้ย เฮ้ยมา เพื่อนกูมานะเพื่อนกูมานะ ไม่รู้ว่าเพื่อนกูมา เออไม่รู้เรื่องไงเนี่ย ออกมาใหม่เนี่ย ผมขอสักตัวเถอะ ช่วยกันช่วยกัน ทำอะไรเจ้าไวโอจ๋าไวโอจ๋า เฮ้ยแรงอยู่นะแรงอยู่นะ ไวโอถึงก็ทำอะไรไม่เป็นเลย ตัวหายตัวหายตัวลาครับออกล่าไวโอครับผม
Time to end this little game.
อยู่แถวนี้แหละผมว่า อยู่นี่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 
Watch yourself.
แตกไวโอ แทงยืนดูแทงไม่ช่วย โอ้โหเพื่อนตายต่อหน้าต่อตา คุณยังจะทำใจได้อยู่เหรอครับ นี่นะ อีก5 วิ 4 3 2 1กูตาย เพื่อนกูมาเพื่อนกูมาเอาดิเพื่อนกูมาเพื่อนกูมาเยอะเพื่อนกูมาเยอะ ตูดเข้าไป เอามาให้ตายสิเอามาให้ตายสิสวย ตัวนี้ทำอะไรไม่ได้หรอก เฮ้ย มันโหดวะมันโหดวะ เฮ้ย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  โอ้โห เจอซาต้ากูแน่ บินเลยซาต้าบิน ไปนู่นแล้ว เริ่มเรียกว่าแจกแล้ว ไวโอไวโอ หวัดดีไวโอ เอ้าสวยแล้วกู ต่อยก่อน ต่อยก่อน โอ้ยไวโอแรงว่ะ ไปเลย
Keep to the shadows.
เอานี่นี่ไม่รู้เรื่องนี่ไม่รู้เรื่องไอ้นี่ไม่รู้เรื่องเดินมา เฮ้ยช่วยดีวะเนี่ย ไปแล้ว เพื่อน
It's over.
มาสิ ถอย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  เดี๋ยวซานิดมาซานิดแรง สวย เอาซานิดซานิด ได้เนี่ย เอาได้สอง กลับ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  ไม่ หรอก
I guess I'm not in Gotham anymore.
ผมไม่กล้าสู้อะซานิดนะ ตัวแรงเกิน ทุเรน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 แตก
Has been defeated.
ดักรอตรงนี้ครับ เช่ เจอ
Time to end this little game.
เอาเฮ้ยเหมือนมึงเห็นเหมือนมึงเห็น ถอยก่อน เลยผมนี่ต้องถอย สู้เขาไม่ค่อยได้ เพื่อนมาเพื่อนมา นี่ไงไม่เหลือ damage แล้วไม่เหลือ damage แล้ว เฮ้ยอะไรวะ เอาได้อยู่ดี เอาตายอะไรวะ ฮะทำอะไรไม่ได้เลยเมื่อกี้ เดี๋ยวผมเปิด map ให้เพื่อน
I guess I'm not in
เขาไม่เห็นผมใช่ไหมเนี่ยผมอยู่ในวงเนี่ย ว่าซานิกเขาต้องมาแถวๆนี้แน่เลยเผื่อความว่าบูอยู่นั่นไง นี่อยู่นี้เพื่อน เฮ้ยตอนนี้อยู่นี้ ทุเรนอ่ะ
Keep to the shadows.
นี่อยู่นี่กัน เฮ้ยไอโอจะสุ่มมา ถ้าโดนมาก็ชิบหาย ถอยก่อนหมดแล้ว เฮ้ เฮ้เอาไม่โดนเหรอ ต่อครับ ไป สืบต่อนี่อยู่นี่กันเพื่อนอยู่นี่กันนี่ สืบ
I guess I'm not in Gotham anymore.
สายสืบ เป็นสายสืบของทีม นี่เอาดิ เดินไม่กลัวเลยเฮ้ยมันก็เกินไป ก็เกินไปโอ้โห ทำไมเพื่อนไม่ตามเลยอุตส่าห์มาเป็นสายสืบให้แล้วเนี่ย รอซื้อนะเนี่ย สวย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  เอาแตกหมดทีนี้ เอายังไง โอ้โหแจ็คเรายืนโคตรนานอ่ะ แต่ก็แตกหมดอยู่ดีนะครับ <laughs> ต้องรีบเคลียร์คิวก่อน อันติเคลียร์คิวก่อน เฮ้ยเกมยังนี้ได้อยู่ยังไม่แพ้หน่อย เขาน่าจะไปเอา dark จังหวะนี้เขายังไงก็ต้องไปเอา dark อยู่แล้ว ขอ
Shadows.
เฮ้ยเขาไม่เอาเหรอ เฮ้ยเขาไม่เอา dark กันเหรอเนี่ย เฮ้ยจังหวะนี้เขาควรจะเอา dark นะเฮ้ยสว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 ย ไปไหนล่ะจ๊ะ ไปไหนล่ะจ๊ะ ขอ buff แดงก่อน จะไปเป็นสายสืบให้อีกรอบหนึ่งเนี่ยไม่กล้าแล้วนะเนี่ย ขอฟ้าหน่อยขอฟ้าหน่อย
Try me.
สวยแล้วกูนานไงล่ะเรียบร้อย <laughs> เออว่ะ อะไรครับเนี่ย
I am the
เอามันดิการนี้เนี่ย จะเหิมเกริมมากเกินไปหรือเปล่า โอ้ยโอเริ่มแรง
Keep a lookout.
นี่ในนี้กันตึม เฮ้ยแจ็ค แรกๆเนี่ยดึงโดนนะต้นเกมเนี่ยดึงยับเลยนะ เฮ้ยแช่ไม่ออกหรอก เฮ้ยอย่าดูด
I guess I'm not in Gotham anymore.
โหไปล้วงยากมากพุ่งตรง
Watch yourself.
ตายแล้วกู อืดยัง ล่าง
Over.
โอเมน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  ไม่มีแทงก็จบอะบอกเลยไม่มีแทงก็จบอะ เอาละวันนี้แทงเขาไม่อยู่ครับ ไปครับผมพวกเรา ลุยแทงเขาตายแล้ว ถอยซะแล้ว
I guess I'm not in Gotham anymore.
เฮ้ย มันพุ่งมาเหมือนมันเห็น มันไม่เห็นนะครับ <laughs> ขู่ไว้ก่อน มันเห็นนี่หว่า มันไม่รู้หรอว่ากูมีเกาะเกิด แล้วมันก็มีเกาะเกิด ถอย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 สวยเทวสวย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  ยังอยู่เป็นเพื่อนก่อน เอ้า ได้เฉย แค่ตัวเดียวเอง เมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรฮะเมื่อกี้มึงทำอะไรจะมาฆ่ากูมีเกาะเกิดนะเว้ย มึงทำอะไรเพื่อนผมครับ เฮ้ยแรงนะ เอาดิ เอาดิ ตีดาร์กก็ได้นะเพื่อนตีดาร์กเปล่า พอยืนหน้าวาร์ปอะ เอาโวยโอแตกนี้
An enemy has been defeated.
โดนสัญลักษณ์ผมบอกว่า อาจจะแตกได้นะถ้าเกิดโดนสัญลักษณ์ผมเมื่อกี้ แทงเขาแทงเขา เอาแทงเขาก่อนก็ได้ เฮ้ยอ้าวเฮ้ย ผมเอง <laughs> จะไลฟ์อย่างเดียว
I am vengeance. I am the
ต่อครับ
I am Batman.
เกมอย่างตึงเลย เฮ้ย เฮ้ย ได้ป่ะเนี่ย
I felt worse.
เอาก่อน ไม่ได้จริงไม่ได้จริงแพ้แน่เลยตอนนี้ยัง โอ้โหคลิปมาแล้วสวยแล้ว ไม่ทันละจบละ <laughs> เรียบร้อยไปโดยปริยายเลยครับ โอ้ย คะแนนผมก็อุบาทเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับแบทแมน ที่ไม่มีรูนนะครับผม ก็ ดูแล้วช่วงต้นเกมก็สู้ใครเขาไม่ได้นะครับ ทำอะไรก็ลำบากแรงก็ไม่แรงแต่พอมีของสักประมาณ3ชิ้นเนี่ย เริ่มกับ carry เนี่ยผมว่า สู้ได้เลยสบายนะครับ แต่กับพวกอะไรอะ พวก fighter พวก assassin เงี้ย พวกแทงเนี่ยไม่เข้าเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ โอเคครับสำหรับบิดูนรูน EP ต่อไปนะครับผมจะเป็นตัวอะไรผมจะเอาตัวอะไรมาเล่นนะครับ แบบไม่ใส่รูนก็ สามารถรอติดตามชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปของผมนะครับ โอเคครับคราวนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม